สวัสดีครับ วันนี้นะครับนำนะครับ พระสมเด็จนะครับ เกศชโยนะครับ พิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนิยมนะครับ ของจริงเนี่ยของแท้นะครับมาให้ชมนะครับ จริงเป็นยังไงนะครับ แท้เป็นยังไงครับ ง่ายครับ พิมพ์ดูอะไรนะครับ ดูพิมพ์นะครับ พิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนิยมนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับที่ต้องขาดไม่ได้นะครับ ในพระสมเด็จนะครับ หินปูนนะครับ หินปูนนะครับ ปูนขาวที่ได้จากนะครับ การเผาหินปูนนะครับ หินปูนที่มีแคลเซียมนะครับ แคลเซียมพวก ฟอสซิลพวก ซากพืชซากสัตว์นะครับ ที่ทับถมกันนะครับ เป็นเวลานะครับหลายร้อยปีนะครับ พิสูจน์ได้นะครับ อย่าว่าพิสูจน์ไม่ได้ครับ ถามอาจารย์ออสดูได้นะครับ ว่าจริงอย่างที่ผมพูดไปนะครับ พิสูจน์ได้นะครับ เมื่อห้าปีก่อนนะครับ ผมเคยไปเช่าพระกับนะครับเซียนพระท่านหนึ่งนะครับ สมเด็จเกศโยนะครับ กับสมเด็จวัดระฆังนะครับ เลยตกลงกันราคานะครับสององค์นะครับ เจ็ดแสนบาทนะครับ พิมพ์ถูกอะไรถูกนะครับ เม็ดมวลสาร เม็ดตุบตุบตับตับอะไรถูกต้องนะครับ ทีนี้นะครับ ทดสอบสุดท้ายก็คือนะครับ หินปูนนะครับ ถ้าผ้าเป็นสีขาวอย่างนี้ไม่ต้องกล่าวถึงนะครับ ปูนขาวนะครับ ปูนขาวนะครับ แต่พระสมเด็จวัดระฆังต่างกับเกศโยนะครับ วัดระฆังนี้นะครับ ปูนขาวนะครับ จะไม่ถูกความร้อนนะครับ พระวัดระฆังนี้จะไม่ตกผลึกนะครับ ต่างกับวัดเกศโยนะครับ ซึ่งเป็นพระในกุนะครับ ได้รับความร้อนนะครับ ความร้อน เกินหนึ่งร้อยองศานะครับ ความร้อนแบบหมักบ่มสะสมในกุนะครับ ทำให้หินปูนเกิดการตกผลึกนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ผลึกจะเป็น ที่เป็นก้อนขาวๆนะครับ รูปสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ นั่นไอ้นะครับเขาเรียกผลึกเป็นผลึกนะครับ ถ้า กระเทาะองค์พระให้ออกดูนี่จะเห็นเป็น ผลึกเลยนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเลยนะครับ เล็กนะครับ พอตกลงจะเช่าพูดเรื่องการเช่าพระต่อนะครับ พอทีนี้ผมจะทดสอบว่าเป็น ปูนขาวที่ มี พูดง่ายๆว่าแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ เขาถามว่าทำยังไงแค่ยากเลยนะครับแค่ ใช้น้ำนะน้ำสะอาดสะอาดน้ำกลั่นนะครับน้ำไม่ต้องน้ำนะอย่าใช้น้ำที่มีคลอไรด์หรือน้ำฝนยิ่งดีนะครับ ใส่แก้วมาประมาณครึ่งแก้วนะครับ แล้วนำผ้าลงไปแช่ในน้ำฝนนะครับหรือน้ำกลั่นที่สะอาดนะครับ แช่ไว้ประมาณนะครับ ห้านาทีนะครับ จะนำองค์พระออกมาก็ได้นะครับหรือไม่นำออกมาก็ได้นะครับ ถ้านำองค์พระออกมาเนี่ยก็ต้องรอให้น้ำนะครับ นิ่งนะครับ แช่ไว้ห้านาทีน้ำจะต้องไม่ขุ่นนะครับน้ำต้องไม่ขุ่นไม่มีตะกอนนะครับ ถ้ามีขุ่นมีตะกอนเนี่ย เจ๊เลยนะครับ ทีนี้ถ้าน้ำใสยังใสอยู่นะครับไม่มีขุ่นไม่มีตะกอนนะครับ ก็ยังไม่ถือว่าเป็นนะครับ หินปูนเปลือกหอยนะครับหรือแคลเซียมคาร์บอเนตจริงนะครับ ทีนี้เรานำนะครับหลอดกาแฟเรื่อยก็ได้นะครับนำมือปิดปากแก้วนะครับ นำหลอดกาแฟครับ สอดเข้าไปนะครับแล้วก็เป่าลมลงไปนะครับ ให้เป่าลมให้โดนน้ำนะครับ น้ำจะขุ่นทันทีนะครับ ถ้าน้ำขุ่นเนี่ย แท้เลยนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ เป็น หินปูนที่ได้ที่มี พวกแคลเซียมพวกเปลือกหอยทะเลพวกกระดองเต่าทะเลพวกกระดองสัตว์ทะเลนะครับ ครับถมกันหลายร้อยปีนะครับไม่ใช่นำเปลือกหอยทะเลกระดองทะเลเต่าทะเล ไปเผานะทุบนะครับไม่ใช่นะครับไม่ไม่ใช่นะครับ มันเป็นคุณสมบัตินะครับถามอาจารย์ออสได้นะครับเรื่องเรื่องนี้นะขออนุญาตกล่าวชื่อท่านนะครับอาจารย์ออสนะครับท่านตอบได้ดีมากเลยนะครับ จะปฏิเสธจะ อะไรยังไงก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าสมเด็จที่ พระสมเด็จนะครับเนื้อผงนะที่ท่านพุทธจารย์โตสร้างนะครับ ก็ระบุชัดอยู่แล้วนะครับเป็น ปูนขาวที่ได้ผงปูนขาวที่ได้จากการเผานะครับหินปูนที่มีฟอสซิลของพวกสัตว์ทะเลนะครับ ที่แคลเซียมนะที่มีพวก พูดง่ายๆก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ ทดสอบด้วยการนะครับ เป่าคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปนะครับนำไปแช่น้ำนะครับน้ำ จะยังใสอยู่นะครับแต่พอเป่าลมนะครับ ลงไปนะครับใน น้ำจะขุ่นทันทีนะครับทดสอบง่ายมากครับ องค์นี้นะครับผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับ ส่วนองค์ที่ไปซื้อกับเซียนใหญ่สององค์นะครับวัดระฆังนะครับกับ วัดเกตนะครับที่ตกลงเจ็ดแสนนะครับ ขนาด เป็นพระเก๊ยังจะมาบังคับให้ผม ซื้อนะครับไม่ ถือกันเป็นล้านหนึ่งพอดีนะครับวันนั้น บังคับให้เราซื้อไม่ซื้อจะมีการ หักค่าธรรมเนียมนะครับในการทำให้พระ ไอ้ชำรุดชำรุดเรื่องอะไรนะสึกหรออะไร ถ้าพระนำไปแช่น้ำห้านาทีนะครับพระอายุร้อยปีถ้าแช่น้ำห้านาทีเปื่อยยุ่ยละลายก็ ยิ่งเก๊ไปใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับแช่ไว้สามชั่วโมงหรือแช่ไว้คืนหนึ่งก็ยัง ไม่สะทกสะท้านเลยนะครับ เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับเป็นหินปูนที่ได้จากปูนขาวนะครับ ดูตำหนิดูอะไรนะครับในพิมพ์ อันนี้ชัดเจนนะครับความแท้นะครับ ซื้อพระมันต้องอย่างนี้นะครับ ดูเนื้อใช่ดูพิมพ์ถูกนะครับ พิสูจน์มวลสารนะครับมวลสารถ้าเป็นขนมตุ๊บตับเนี่ย ก็ต้องชิมนะครับ ถ้าเป็นหินปูนแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับก็ต้องเป่า ลมคาร์บอนไดออกไซด์ให้โดนนะครับ น้ำหินปูนถึงจะขุ่นนะครับ ถ้าท่านชอบมวลสารเป็นขนมตุ๊บตับท่านก็ต้องลองชิมดูนะครับว่าใช่ไหม ถ้าท่านชอบเม็ดกระดูกท่านก็ต้อง เลียดูนะครับว่ามันใช่กระดูกไหมนะครับ แต่ว่าถ้าท่านคิดว่าพระผงทองแดงท่านเป็น หินปูนแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับท่านก็ต้องเป่าลมใส่นะครับ นะ หินปูนที่ ละลายในน้ำนะครับ เมื่อโดน ลมที่เราเป่านะครับมันจะมีคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเป่าลงไปนะครับ จะทำให้น้ำปูนขุ่นทันทีเลยนะครับ นะครับก็ฝากไว้อย่างแค่นี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าพิสูจน์มวลสารถ้าว่าเป็นขนมตุ๊บตับก็ต้องชิมนะครับถ้าเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตก็ต้องเป่าคาร์บอนไดออกไซด์ ลงไปนะครับถึงจะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากให้ดูนะครับ พระสมเด็จเกศไชโยฐานเจ็ดชั้นนิยมนะครับของแท้นะครับแท้ทุกอย่างนะครับตำหนิ ไม่ต้องพูดถึงแล้วเรื่องตำหนิครบหมดนะฮะ ถ้าท่านใดอยากถ้า อยากเห็นนะครับว่าวิธีทดสอบนะครับหินปูนเปลือกหอยนะหินปูนแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับที่ผมพูดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ขอกดไลค์กดติดตามรัวๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ครับขอบคุณครับ